ไปพร้อมเสียงสวด 1 2 3 หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
14 มกราคม 2569 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นค่ะ
ครับลาก่อนครับเซ็ต ติดลบ 6.90 อยู่ที่ 1235.30 นะครับก็สถาบันทิ้งหุ้น Big Cap Delta ค้าปลีกฉุด ก็วัดใจที่ 1230 ครับถ้าหลุดตรงนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 37,000 ล้านบาท ตัวไหนก็ไม่ไปครับถ้าเซ็ตไม่ไป อินโฟเกสให้แนวรับแนวต้านไว้ตรงนี้ครับแนวรับ 1230 ครับ ถ้าหลุดตรงนี้คือ 1,200 นะครับใช่ไหมต้านถัดไปต้านครับก็คือ 1240 ครับบทวิเคราะห์จาก InfoGuess ครับ ตัวที่ 1 IIG
IIG ราคา 1 บาท 66 สตางค์ บวก 28 สตางค์
ครับ ลุ้นกลับนะครับสำหรับ IIG นะครับ ก็โคตรซิ่งเลยแหละบอกเขาบอกครับ แนวรับจะอยู่ที่ 1.54 ครับแนวรับนะครับ ต้านจะอยู่ตรงนี้แหละ 1.75 ครับสำหรับ IIG ครับ Time Frame 15 นาทีปิดสวยครับ
IIG เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผลค่ะ
มีวอลลุ่มด้วยนะ ใช่ป่ะควรเก็บด้วยนะครับสำหรับ IIG มีวอลเลนไหมเนี่ย เปิดที่1.40 บาทครับขึ้นไปสูงสุดที่1.75 บาทครับลงมาปิดที่1.66 บาทครับ ตอนนี้เขาเบรก EMA 89 นะครับ1.53 บาทครับไปรอรุ้นเบรก EMA 200 ครับเป้าแรก2บาท RSI 66.50 ครับ วอลลุ่มซื้อเข้า10 ล้านขายออก9ล้าน ATC 1 ล้านครับ
แนวรับ 1 บาท 56 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 74 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 84 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปครับ Tasco
ทัสโก้ ราคา 14 บาท 30 สตางค์ บวก 30 สตางค์ค่ะ
ส่วนตัวมองว่าสวยนะครับจุดต่ำสุดจะเป็น 13.60 บาทครับแนวรับจะเป็น14บาทครับต้านจะเป็นจุดนี้ครับ14บาท70 สตางค์ครับ Time Frame 15 นาที ปิดสวยไหมเนี่ยปิดสวยครับสำหรับ Tasco
ทัสโก้ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
ส่งกราฟลุ้นกลับนะครับ ยกตัววันแรก เปิดที่ 14 บาท 10 สตางค์ครับขึ้นไปสูงสุดที่ 14 บาท 30 ก็คือปิดโดดนะครับ break EMA 89 แล้วครับ 14 บาท 24 รอลุ้น break EMA 200 ครับ 14 บาท 96 คือตีเป็น 15 บาทเนาะ RSI 52.09 volume ซื้อเข้า 3.3 ล้าน ขายออก 2.8 ล้าน ATC 8 แสนครับ
แนวรับ 14 บาท แนวต้าน 14 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 15 บาท 10 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป Advice
แอดไวซ์ ราคา 5 บาท 65 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ
5 บาท 65 นะครับ จุดต่ำสุดจะเป็น 5 บาท 55 ถ้าหลุดตรงนี้ต้องมารอรับแถวแถว5บาท 45 เลยนะครับต้านจะเป็นจุดนี้ครับ5บาท 80 สำหรับแอดไว้ครับ Time Frame 15 นาที ปิด sideway ครับ
แอดไวซ์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายปลีกส่งสินค้าไอที ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
แอดไว้นะครับ ไม่ใช่แอดวานนะครับ คนละราคานะ ทรงกราฟ ไม่สวยเท่าไหร่ เปิดที่5บาท60ครับ ขึ้นไปสูงสุดที่5บาท75 แล้วก็ลงมาปิดที่5บาท65 สตางค์ ตอนนี้เบรกไปทุก EMA แล้วครับ EMA 89 กับ EMA 200 เป็นจุดเดียวกันก็คือ5บาท39 ปัจจุบัน5บาท65 นะครับ น่าสนใจไหม RSI 55.73 ครับ volume ซื้อเข้า 300,000 ขายออก 400,000 ATC 100,000 ครับ
แนวรับ 5 บาท 50 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 85 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาทค่ะ
มีข่าวที่น่าสนใจนะสำหรับแอดไว้นะครับ ตรงนี้ก็คือข่าวจากโปรเบกนะครับเร่งเซ็ตผันผวนขาดปัจจัยหนุนครับ จับตาหลังเลือกตั้งนั่นแหละนะครับ จับตาเลือกตั้งนะครับ ชูหุ้นนำเข้ากับไฟฟ้ารับอานิสงส์เงินบาทแข็งค่านะครับ ตอนนี้ก็คือมีหุ้นที่เขามองว่าน่าสนใจก็คือกลุ่มเนี้ยอิเล็กทรอนิกส์นะ กลุ่มอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไฟฟ้ามี Advice มี Com7 Synnex Seed กับเขากาฟบิ๊กกริมแล้วก็ GPSC ครับนี้ข่าวจาก Infocus ครับเดี๋ยวลงในกลุ่มไลน์นะครับสำหรับข่าวของ Advice ตัวสุดท้ายน่าจะเป็น Warrant ใช่ไหมครับ Hydro Warrant 2 ครับ
ไฮโดร วอร์แรนท์ 2 ราคา 16 สตางค์ บวก 5 สตางค์ค่ะ
โอ้โคตรซิ่งเลยนะ ตัวหุ้นสามัญซิ่งไปบวกไป 72 สตางค์อ่ะแนวรับ11 สตางค์ครับ แนวต้านก็คือจุดที่เขาขึ้นไปสูงสุดวันนี้ 21 สตางค์ Time frame 15 นาที ปิดสวยครับสำหรับไฮโดรถ้าปิดสวยแบบนี้ก็บอกตรงๆนะครับไฮโดรน่ากลัวทั้งแม่ทั้งลูกนะ
ไฮโดร วอร์แรนต์ 2 หมดอายุวันที่ 5 กุมภา ปี 2027 ค่ะ
แต่เขาเคยติดสแกนเราวะพอดู พิมพ์ผิดครับขอไป หุ้นสามัญ ก็บวกเยอะก็เลยน่ากลัว Warrant 2ยังไม่ดูอีฟินนะครับใจเย็นๆนะครับ ทรงกราฟสวยครับสำหรับไฮโดร Warrant 2เปิดที่11สตางค์ขึ้นไปสูงสุดที่21ลงมาปิดที่16ครับ ตอนนี้ก็ EMA 89ครับต้านสำคัญขึ้นไปชนแล้วหล่นนะครับ23สตางค์กับ22สตางค์นะครับถ้าเบรกตรง23กับ22ได้เนี่ยลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ Hydro Warrant 2 RSI 51.71 ครับ volume ซื้อเข้า17ล้านขายออก13ล้าน ATC 400,000 ครับ
แนวรับ 12 สตางค์ แนวต้าน 21 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 25 สตางค์
ผลหุ้นหมดข่าวครับหุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีวันพุธครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ